แอบคลิปอีกแล้วเหรอ
เริ่มยังอ่ะ เริ่มยังพี่ก้า
เริ่มแล้ว
เอออยากทราบว่าวัด
มึงคุยเลยไอ้สัตว์เจ็ดแม่
เออ วัดไหนอ่ะวัดไหนอ่ะวัดไหนอ่ะทัก inbox มาหน่อยดิอยากรู้
วัด วัดใจป่ะ
ไม่ถึงดูจากตรงแล้วไม่ถึง
หิวดิเฮ้ยหิวดิหิวดิเฮ้ย
เออลืมหมอฮิวเลยวะ
เจ็ดแม่ประตูจะเปิดได้ยังไม่หิวอีก
เออลืมสลับเลย
เอาเกม บายเดสัตว์มา
เออ
ไปไหนกันหมดวะ
พีชใหญ่
อื้อหือผิด
มันเห็นแค่ตัวละครอ่ะมันไม่
อืม
ภาพข้างนอกเลยอ่ะไม่เห็นกว้าง
เออ ล็อกหน่อยล็อกหน่อย
โอ้ยโยสะท้อน
อะไรพี่หลัง
ใครเล่นตัวหญิงวะ
ๆเปล่า จอพีชที่เห็นมันแบบว่าเห็นตัวแต่เห็นแต่ตัวพีชอ่ะกว้างๆข้างนอกไม่ค่อยเห็น
เฮ้ยใครเล่นตัวหญิงอยู่ใกล้ๆมั้งวะ
แก้แล้วก๊อตแก้แล้วก๊อต โอ้โยสะท้อนอีกแล้ว
เต้งตีซะผมแก้พิษให้แล้วพี่ แต่อย่าตีสะท้อนแล้วกัน
ไวเปอร์ในบ้านนะ
เออเคลียร์ให้จ้ะ
รู้สึกแม่งตีปั้นไม่แรงเลยว่ะ
โอ้โห
ผมไปก่อน เชีย
โอ้โหถอน
ลืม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 
แทงอยู่ฟิกแทงอยู่
มาพิษแล้วพิษแล้วตีเลยพิษแล้วพิษแล้วพี่เป้แข่งแล้วพี่เป้แข่งแล้วเออ
หมดเลยหมดตี้
โอ้โหนัดเดียวเท่านั้น
เออ
อันครับปั้นเกิดครับช่วยลุงปั้นหน่อย
อืม
ตีด่าที่อะไรหลบวะเนี่ย
ไปคนป้ามาที่พี
ช่วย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 กันลุงปั้นหน่อยครับ
จะตีไม่ตี
พีเลยเลยพีเลยเนี่ยสาดพีเลย
ปั้นเราอ่ะ
ขอแดงแป๊บ
ไอ้เรื่องสวยยิงมาดีแล้วยิงไอ้กิมล่วงก่อน
อันนี้เนี่ย
อลิมิตอลิมิตเอ้ยฟิกเอา
เชี่ยหลบ
เอาตาออก
มาแล้วไอ้กิมมาไล่กูไล่สัส
นี่ตายไปปะ
สวยนั่นแหละ
แก้พี่น้อยแก้พี่น้อย
เดี๋ยวแก้ให้จากข้างใน ตายยังอ่ะน่าจะตายแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยสะท้อนอีกแล้ว
ไม่เรียก
250,000
ไป
ที่ใครเขาเอาหมอกมาเล่นหมอกบูเนี่ย พี่ตูนยิงดิ
โล่งไปดีนะ
เอา พี่ดีม
โล่งไปดีโล่งไปดีปันแกปันแก
โอ้โหสะท้อน
สวยลาซาด้า ลาซาด้าหลบไป
อย่าตีอย่าตีเออโอเคได้อยู่
โดน
ไวเปอร์ดิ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 เอาแต่ดิเอาแต่
หลบ
ซาเวียซาเวีย
เนี่ยเราชอบงานแรกแต่ตอนหลังๆก็โดนงำ
ไวเปอร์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  โบไอ้เหี้ย35
ปิดปั้นปิดปั้น
เขาลิงเป็นหัวนะ
โอ้โหไม่งออกมาตา
ต้องให้ฟิกไล่
มันอยู่ในบ้าน
อลิมิตอลิมิตเข้าบ้านมาอลิมิตเข้าบ้านมา
เดี๋ยวเกิดให้ เฮ้ยลมจุนสวยเว้ย
เอาแตกแล้วไอ้สัก เออทะลุก่อน
ขึ้นแล้วไปแล้ว
ปั้นครับปั้นครับฝั่งขวา
ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปปั้นพลิกให้มันก่อน
ไปเลย
แต่เขาลิงแต่เขาลิงแต่เขาลิงเกิดนอก พลิกไปแล้วพลิกไปแล้วพลิกไปแล้วสาธิสาธิ
แช่แช่แช่
อื้อหือสะท้อน
พี่ดิเอา เกิดแก้ไม่ติดว่ะ
เข้าลิงยิงฟรีข้างหลังนะ
ลงเข้าลิงให้หน่อย
ได้เคลียร์ให้
ปั้นนะครับ
เออไอ้จิมไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้จิมเลย
บ้าน
ปั้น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 
หลุด
ปั้นเราปั้นเรา
เป็นบ้านผมเลย
ได้มา เกิดชาเด ไหน มีอะไรในบ้าน
มา
ไปดิ
พี่เต้เขาเกิดมาพอดี
ระยะห่างโดน
เออถอนไอ้สัตว์
ฟิกฟิกฟิกธนูฟิก
อื้อหือโดน ได้ตัวนึงเหี้ย
เป็นแสนหนึ่งไป
โดนพินโดนอะไรวะ
เอาแต่ลงแล้ว
สามอะไรสามอะไร
โดนไวเปอร์ว่ะ
หนูข้างหลังหนูข้างหลัง
เอาแล้วตายไอ้เขาลิงต่อเลย
สวย
สวย
ตายไปกิน
ฟิก
ปั้นมัน
ตีปั้น
แกวเบิร์ด
แกแล้วพี่
สวย เอ้ยสัตว์เอ้ยตกไปโดนพินอีก
ไอ้แจ็คหลุดบ้านตัวหนึ่งทีในแจ็คอะ ใครเกิดบ้านตามเลย
เดี๋ยวเกิดเองเดี๋ยวเกิดเอง
อ้าวหลับตาดาวไงตายแล้วหนึ่งพี่ท็อปไปไอ้สัตว์
แดงแป๊บ
คุมได้เออคุมไว้คุมไว้ได้
ยังไม่ยิง
ฟัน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 
เกิดหมอให้หน่อยครับ
ล้วงหน่อยล้วงล้วงรูสองหน่อยนะ
ล้วงอะไรครับ
หลังหักไปแล้วหนู
ฟิกแกแล้วฟิก
เออ
ไอแดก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 
ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน
ยักกี้อยู่ตรง
ฟิกเนี่ยมึงเล่นเล่นดิ สามเออมาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยเออมันมีพินแต่ว่าปั้นเล็กมัน
เฉย
กูยิงลิงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่ถึงถึงหน่อยพี่ถึงถึงหน่อย
หน้าบ้านเยอะนะ
กี่ตายดิโดนกี่ตายดิใครก็ได้สกิลกันกี่ทีดิโอ้ไม่ทันละ
ไม่ยาตื่นสาย
เกิดบ้านเลยเกิดบ้านเลยเกิดบ้าน
ไม่ทันวะ
บ้านก่อนเจอบ้านแล้วเล่าไป
เนี่ยเราจะ
ทำแดงนะครับ
ตอนนี้เราจะ
ทำแดงนะทำแดงนะ
ไปยังไปยัง
มาวอลกันแล้ว
ไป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 มาฟอสไป
โอ้โหนี่แค่โดนถอน
พิษแล้วพิษแล้วพิษนำให้แล้ว
เออยัดแม่วงฟ้าเต็มเลยเฮีย
โอ้ไปอยู่ที่เท่าไหร่วะนะโอ้โห9 ตาย 15
ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้น
โอ้ยืนนานเกินจังหวะนี้ยืนนานเกิน
เอ้า เนี่ยพลาดอีกแล้วพลาดตอนนี้
โอ้ยทอนแล้ว
ทำแดงนะครับ รอปั้น
โอ้โหติดบวก12ติดบวก12โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทันแก้ไม่ทันว่ะ
มันแก้ไม่ได้พี่ผมมีแก้แต่มันติดบวก12ฮึบหน่อยฮึบหน่อย
เอาใหม่ตั้งโซนใหม่ตั้งโซนใหม่
เข้ามาคุยกินกระป๋องเนี่ย
เนี่ยคุมโซนไว้คุมระวังสะท้อน
ปั้นฝั่งขวาครับปั้นเกิดครับ
ฮึบไว้ฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อน
ขอแรงปั้นหน่อยครับขอแรงปั้นหน่อยครับขอแรงปั้นหน่อย
ได้ได้พี่ได้ได้ได้เกิดนอกไปเกิดในบ้านพอดี พิษให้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 แล้ว
ฟิกเออฟิก
ธนูฟิก
ฟิกเอาเลย
พิษให้แล้ว
ไอ้เหี้ยโดนหมัดอีกตัวโดนหมัดต่อยหมอยอยู่
พิษแล้ว
ไปนี่เออสวยสวยไอ้เหี้ยเอ้ยติด
อย่าเข้าลิงอย่าเข้าลิงโหไม่ทันว่ะ
ลงเนี่ย
ปั้นทำปั้นทำปั้น
ทีเหนือรวมไป
ทำปั้นท
ไอ้สัตว์ ทีมเหนือ
มีใครโดนพิษเปล่ามีใครโดนพิษเปล่า
กอดสวยอ้าย
สวยทวน ไปซาเวียสัตว์
เอ็กกลับ
ล้มดิ ล้มดิไอ้เหี้ย
ช่วยพี่เต้ก่อนช่วยพี่เต้ก่อนช่วยพี่เต้ก่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้โหสะท้อน
ไอ้ยาตีไวเปอร์เดินสะท้อน
โอ้ยจะตีดาบทำไมเล่า
หลี
ปั้นเกิดปั้นเกิด
มันนำละเด้อ
ปั้นเกิดปั้นเกิดปั้นเกิด ปั้นของขวา ปั้นขวาปั้นขวา
โอ้โหเอาไวเปอร์แม่งไม่ลงอ่ะ
ตีอยู่ตีอยู่ต่ออยู่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปดิเชี่ยไปพร้อมๆกันดิ
เออแล้ว
มาปั้นมัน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 เออสวยสวย
หมดแล้วไอ้จิมไอ้จิมไอ้จิมไปตรงกลาง ลงแล้ว
พี่ตูนไวเปอร์
ไวเปอร์ไวเปอร์ เด้อเย็ดแม่ดีนะเกาะมันแตกไอ้สัตว์
โอ้
โอ้โห
เย็ดแม่
พาตายปึ๊ดเลย
ไปข้างนอกไปข้างนอกปั้น
ดันต่อดันต่อดันต่อ
ผมแป๊บนึงผมกดไอ้นี่แป๊บนึงบัฟแป๊บนึง
รีปานใหม่ไม่ได้เรื่องเลยวะ
ปั้นเกิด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 
ไอ้จิมก่อนนะไอ้จิมลงแล้ว
เฮีย
ตีปั้นตีปั้น
มาธนูมาธนูข้างหลัง
กูโดนแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ตีปั้นนะครับ เกิดมาใคร
เก็บข้าวลิงไปแล้ว
เหลือไอ้แจ็คอะ
โอ้เชี่ยหรอวะ
เอาไม่เอาไม่ทั้งโซนไม่
พิดแล้วพิดแล้วพี่เป้สวย
สวยสวยสวย
ต้องขึ้นไปเปิดกลุ่ม
ไอ้ตก
แช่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 เอาทีเอาทีเอาที
ตีอยู่ตี
มันต้องขึ้นไป
ตายตาย
พอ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 
คุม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 
นั่นแหละขึ้นมา
เอา
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเอาไอ้แจ็คด้วยเลย
ปลายยากิไอ้สัตว์ปลายปลายพีลงให้หมดยัดแม่มามา
ถอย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 อย่าเข้าไปเยอะเกิน
สวยงาม
ผมไว้ผมหน้าระวังมันเอาพินมาเกิดสะท้อน
ปั้นเราเกิดฝั่งขวาปั้นเราเกิดฝั่งขวาถอยมา
มาแล้วมาแล้วเกิดแล้ว
โอ้ยเยอะเลย
ปวดพีมาเลย โอ้โห
เอ้ยยาใครตีพินตายห่าหมดเลย
อันลิมิตไหมตรงอันเนี้ยมา
ปล่อยปล่อยปล่อยพินเลื่อนปล่อยพินเลื่อน
ตาย
ทำแดงนะทำแดงนะ ไม่อยู่นะ ข้างนอกอ่ะ
โอ้โหเอ้ยไม่น่าเลย
อะไรอะไร
พี่ดิมพี่ดิมพี่ดิม ตายแล้วแดกข้าวลินแดกข้าวลิน
เอาอยู่เอาอยู่
โอ้ไวเปอร์แม่งพุ่งมาแต่ไกลเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แดกข้าวลินมา
มาเด้มาเด้มาเด้
ต้อยหมอยต้อยหมอยต้อยหมอยยิงโคอยู่ตายตายตาย
ปลาเล็กตกปลาเล็กตก
โอ้โหสะท้อน
ไหนวะ ไม่มีจอพี่บั๊กแล้ว
นี่ตีอยู่นี่
ใช่เหรอเย่ละจอกูเนี่ยบั๊กแทน
เอ็กระวังเด้อนะ
ไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์
โอ้พิษให้ไม่ทันกว่าพี่โดนทางนะ
โอ้
สวย ไปพีนไปคู่
ระวังบังระวัง
ไปซาเวีย
ปลาเล็กปลาเล็กมา
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในตามมาได้ไหม
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นพี่ตี
ที่อยู่ข้างหลัง
ตีเลย
พี่เลยพี่เลย
ตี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 สวย
ไปไป
เอาแต่เอาแต่
พิษแล้วพิษแล้วพิษซาเวียไอ้ตบไอ้ตบ เดี๋ยวเอาเออสวยพิก สวยพิกไม่เป็นไร
โอ้ยโดนสวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวย
ปั้นเราปั้นเราฝั่งซ้าย
ปั้นเกิดปั้นเกิดปั้นเกิดถอยถอย
ซ้าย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 ถอยมาถอยมาถอยมา
มันตีปั้นนะ
ตีฮะ พี่ตูนมีแดงเปล่า
มีอยู่ไอ้สัตว์ไล่
มา
มาแล้วมาแล้วตายตายตายสวยเอ้ยไอ้เหี้ยโดนสะท้อนสาแช่สวยนะโดนสะท้อน
สวยพี่อา
1,100 1,100
เดี๋ยวรอแป๊บพี่ตูนเอาแดงใช่ปะ
มาเลยมาเลยมาเลยกูวิ่งไปจบสายละมา แดงมี
แล้วพิษแล้วพิษแล้ว
ไวเปอร์ไวเปอร์ก่อนดิ
พิษแล้วพิษแล้วพิษแล้วพิษตามไปแล้ว
โดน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 
บวก12
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
รวมมา
โดนพิษแล้วบวก12
เออสวยพี่
ลิมิตอลิมิตอลิมิต
โอ้โหพิษแล้วตันว่ะ
ซาเวีย
ปั้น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 ฝั่งซ้ายปั้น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 ฝั่งซ้าย
ได้
จบแล้วจบแล้ว
แต่อ๋อพี่ชาย นี่กูเล่นแบบไม่มี
ไปซาเวียไปซาเวีย เอ้ยตอน
โอ้มันแบบม่วงนี่ดีกว่าเหี้ย
พี่เห็นปั้นเล็กมันปะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วปั้นใกล้แตกแล้วรอ
เอายังเอายัง
แล้วแต่แล้วไป
ไปนำไปเลย
ล็อกไวเปอร์ไว้เลย ปล่อยเลยไวเปอร์บ้าน
พิษให้หมดแล้วโอ้โหแข็งแข็งสวย
เด็กเด็กเข้าลิงเด็กเข้าลิงเด็กเข้าลิงฟรี
ไปหมอย
เมื่อกี้ผมเข้าไปพิษแล้วโดนแม่งนัดเดียว อะไร จอดเลยจอดเลย ไม่ต้องไปละนาทีเดียว เราตีปั้นกับกันปั้นให้มันตี
เฮ้ย
รอยัง
หลวงแปงเขาศักดิ์สิทธิ์ว่ะเขาบอกว่าอยากแพ้วอเขาก็ได้แพ้จริงๆเลย
นับใหม่นับใหม่
ของจริงว่ะ
โอ้ยโง่โง่
หลวงแปงแกศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะ
เออ